โรงเรียนโนนตาวิทย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนโนนตาวิทย์ ศูนย์พัฒนาเครือข่ายคุณภาพการศึกษาเฉลิมพระเกียรติ 1 ตั้งอยู่เลขที่ 80 หมู่ 1 ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 84 คน เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมวัย 16 คน และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา 68 คน บริหารงานโดยนายชวาล สุดเวียง มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 12 คน การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีคุณธรรม ประเด็นที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประเด็นที่ 2 ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ประเด็นที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ประเด็นที่ 4 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประเด็นที่ 5 พัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ประเด็นที่ 6 ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ ประเด็นที่ 7 ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ ประเด็นที่ 8 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ประเด็นที่ 9 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย ประเด็นที่ 10 การจัดการเรียนรู้และการวัดประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาตามศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล ประเด็นที่ 11 พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว โปร่งใส และตรวจสอบได้